สวัสดีครับ วันนี้นนทกอยู่ที่ส่อง ไอ ดี ชาวบ้านอีกแล้วนะครับท่าน อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบแปด แล้วนะครับ จะ สองร้อยห้าสิบ แล้ว ใกล้ๆจะ สามร้อย แล้วเนาะ ก็ตอนนี้เกือบๆจะ ห้าทุ่มแล้ว ไปไวหน่อยแล้วกันเนาะ ไอ ดี นี้ วี ไอ พี สิบหก ครับ เป็น ไอ ดี late game เนาะ เวล แปดร้อย กว่า เกือบจะตันแล้ว วี พี สิบหก ก็ V ค่อนข้างสูงเนาะ เป็น ไอ ดี เซิร์ฟต้นๆ ไอชุดพวกนี้ก็น่าจะ full house อยู่แล้วเนาะ อ่ะ นั่น ก็น่าจะโอเคแล้ว V สูงสูง ของในฟาร์มก็น่าจะตันไปแล้วนะ คิดว่านะ น่าจะตันหมดแล้วแหละ อันนี้เขา request มาแค่ อ่า เรื่องการจัดทีมเนาะ เดี๋ยวไปดูทีมเขาก่อนละกัน ก็ดี late game มันไม่ต้องดูอะไรแล้วแหละ มันตันกันจะหมดอยู่แล้วแหละ ก็จะเหลือแค่จัดทีม บี ดับเบิลยู ไม่ได้ไดแม็ก มีเล็กไดแม็ก มีพาเกียแดง มีไอตัวนี้แดงด้วย มิวดำแดง ดูมิวดำก่อน อันนี้มันจะมีอาวุธของมิวดำนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ที่เขาใส่มิวดำกันเมื่อก่อนที่ ไอ ดี คนจีนใส่นะ อ่า มันจะเพิ่ม damage ชนะธาตุทั้งทีมนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เขาใส่กันนะ เพื่อที่ว่าจะเอา damage ชนะธาตุ ส่วน damage มันแรงไหมเล่นได้ไหม ผมก็ว่ามันก็เล่นได้แหละ ร่างแดงแล้วเนาะ มันจะเล่นไม่ได้มันก็ไม่ใช่ไง <laughs> skill เล skill resonance อ่ะ นี่พอร่างแดงแล้วมันจะแรงขึ้นเนาะ มี passive resonance แต่ passive resonance น่ะ ถ้าไปเจอ resonance เหมือนกัน ที่มีผล resonance power แบบนี้นะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่มีผลนะครับ มันจะไร้ผล ก็ถ้าไม่เจอ resonance ที่มี resonance power ประเภทเดียวกัน ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับ ก็จริงๆอะนะ ไอ้มิวดำนั่นนะ มันแค่เอามาติดทีมไว้เฉยแหละ เพื่อที่เพิ่ม damage ชนะธาตุ อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะ นี่นะ เพื่อเพิ่ม damage ชนะธาตุ แต่มันเพิ่มค่อนข้างเยอะ เพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะดีกว่าไอ้ริบบิ้น ริบบิ้นที่เพิ่มผลชนะธาตุอะ ไหนวะ อันนี้ไม่มีเลยมั้งเนี่ย หรือเพิ่ม อ่ะ นี่ นะ อันนี้ทั้งทีมมันจะได้ สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดชนะธาตุทั้งทีมเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีพวกเพิ่มชนะธาตุตาม <coughs> อ่า ชุดแฟชั่น ก็มีนะครับ ก็ที่ใส่กันเพื่อเพิ่มผลชนะธาตุนี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ชนะธาตุมันก็ ไม่ได้มีผลไง ใช่ไหม ถ้าจะเล่นจริงๆจังๆเลยตัวนี้นะ ก็ต้องอัดค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องความถึกมันก็โอเคอยู่นะ อ่า ต้องดูตรงนี้ อยู่ไหนนะมิวดำ อ่าเนี่ยดูจากกราฟของมันเลยนะ ป้องกันมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ความถึกก็โอเคแหละ damage ก็ ประมาณนี้ แต่เลือดมันจะน้อย เพราะมันจะมาหนักตรง damage กับป้องกันนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ ก็คือพอเล่นได้นะครับ ประมาณนั้น ถ้าจะเล่นก็ต้องอัดของเยอะ นี้เรามาดูกันที่จัดทีมต่อ อันนี้ก็เป็นทีมบินนะนะ เป็นเล็ก เป็นโอโอ แล้วก็เป็นยักษ์เขียว แต่เล็กตัวเนี้ย ผมก็ว่าผมจะเล่นอยู่นะ นี่นะ ว่าจะทำไดแม็กเล่นอยู่ตอนนี้มันแค่มาร์ท โอ้รี skill อย่างสวย อย่างสุด หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> โอ้ผมยังดีได้ไม่เท่านี้เลยนะ ไอ ulti ผมยังเป็นม่วงอยู่เลย แล้วก็ไอ ตรงเนี้ย ยังไม่ติดเลย ก็ทยอยรีอยู่แหละ จะเอามาเล่นอยู่ อ่า skill อ่าดู อันนี้เป็น ulti นะครับ เพิ่มพลัง ให้ธาตุบิน ก็คือประมาณว่า มันจะทำให้รัด turn เพิ่ม speed แล้วนะ เพิ่ม speed ให้มอนบินในทีม อ่า แล้วก็ ถ้าเป้าหมายถูกกำหนดเดลต้า มันจะมี mark อยู่นะ mark เดลต้า อะไรวะ อันนี้สิ อ่า mark เดลต้ามันจะเกิดได้จาก เกิดได้จาก น่าจะเป็นตอนเปิดปั๊บก่อนนะ อ่า นี่ ถ้าศัตรู ตัวใดๆปล่อย skill ช่วยเหลือ จะถูกกำหนดเดลต้า มีผลสาม turn นะครับ ตรงนี้ นี่นะ ก็คือจะโดน damage บวกไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ใช่ไหม ใช่สิ อ่า บวก damage ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่สิ อ่ามันอันไหนนะที่โดนเดลต้าหนักๆ อ่านี่ไงนี่ไง นี่ไงโดนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี นะครับคิดตาม เอช พี สูงสุดนะครับ ก็คือเลือดจะเยอะป้องกันจะเยอะอะไรก็แล้วแต่มันคิดตามเลือด นะ ก็เลือดลดแน่ๆเลยครึ่งหลอดยังไม่รวมกับ damage นะครับอันนี้มันจะเป็นประมาณว่า damage harvest นะ คิดตามเลือด ก็เดี๋ยวผมจะใช้ก็คือตรงนี้แหละจะเอามาตีเดนซี่ <laughs> เอาแพ้ทางจัดๆเลย ก็สำหรับเล็กส่วนใหญ่มันจะใช้ลบเกาะกับล้าง buff เนาะ ก็พวกเกาะไดแม็กอะไรพวกนี้ใช้ลบได้อยู่ แต่เสียอย่างเดียวมันไม่ข้ามป้องกัน แต่ ulti มันก็ต้อง อันเดียวเนาะมันข้ามป้องกันแหละ เฉพาะ ulti นะ ข้ามป้องกันแต่จะต้องติดเดลต้าก่อน มันถึงจะข้ามป้องกันได้นะครับ จริงๆมันไม่เชิงข้ามป้องกันหรอก มันคิดตามเลือดไงมันก็เหมือนกับข้ามป้องกันใช่ป่ะ เลือดหายแน่ๆครึ่งหลอด ยังไม่รวม damage ปกตินะ ก็ถึงว่าน่าเล่น แล้วก็อาวุธสองดาว เพิ่มหลบหลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม speed ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากตัวเองโจมตีแล้วจะลด เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าสูงสุด อะไรนะเนี่ย อ่านี่ผมงงๆว่ะ เมื่อการต่อสู้เพิ่มโจมตีและป้องกันให้ตนเอง หลังจากตนเองโจมตีแล้วจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี จากค่าสูงสุด และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความโกรธของศัตรูทั้งหมด อ่ะอันนี้ตนเองและความโกรธ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมงงตรงนี้นะ ถ้าใครรู้ก็อธิบายหน่อยแล้วกันเนาะ ตัวเองจะลดเลือดหรือว่า มันลดเลือดคู่ต่อสู้ นะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นลดเลือดคู่ต่อสู้อะ คิดดูนะถ้า ใส่อาวุธนี่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี แล้วใช่ป่ะ แล้วเราออก ulti อะ ulti มันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ใช่ไหม ก็แล้วกลับว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันยังไม่รวมไอ้ damage ปกตินะ ก็คืออาจจะตูมเดียวหงายท้องได้เลยนะ คิดว่านะ น่าสนน่าสน ตรงนี้แหละที่ผมว่ามันน่าจะแรงเว่อร์ๆแหละ ตรงนี้นะ แต่ทำดีๆก็ที่เคยเจอมา ที่เคยโดนตบมานะ ก็แรงเว่อร์ๆเหมือนกัน ต้องอาวุธสองดาว อันนี้จะทำหมดแล้วมั้ง อ่ะโปรฝันทำแล้ว อันนี้ลบโล่ ลบโล่แล้วก็เพิ่ม damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็โหดสัสๆเลยเนาะ <laughs> โหดจัดๆเลย ก็ตรงนี้แหละที่ผมจะทำอยู่เนี่ยนะ จะเอาไปเล่นอยู่ ทีนี้อ่ะยังไม่ได้เริ่มจัดทีมเลยเนาะ เพิ่งจะมาทีมบินทีมเดียวใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะสุดหมดแล้วแหละ อ่า สุดหมดแล้ว เป็นร่างแดงเนาะ ทีมบิน ผ่านไปแล้ว ต่อไปเป็นทีมน้ำ ทีมน้ำก็จะมีไอไคโอก้าเนาะ อันนี้เขายืนแบบนี้นะ เป็นยืนไคโอก้าพาเกีย แล้วก็ไอตัวนี้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไอมิวดับเนี่ยนะ เพราะอย่างที่บอกว่ามิวดำมันเอามาเพิ่มผลชนะธาตุเฉยๆมันเพิ่มเยอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สำหรับพันเกียร์ พันเกียร์ร่างแดงผมยังไม่เคยเล่นนะ ผมเคยเล่นแต่ร่างมาร์ท ร่างมาร์ท damage มันเบาหวิวเลย ก็เลยเลิกเล่นไป แต่นี้ที่เคยโดนๆมานะ หลักๆเลยของ พันเกียร์ มันจะเน้นที่มุดน้ำ ที่มันโหดเลยนะ เพราะมุดน้ำ ส่วน damage เนี่ย อันนี้ต้อง ไปทำต่อเอา ถามว่ามันเล่นดีไหมมันก็เล่นดีแหละครับ เล่นดีเลยแหละ ถ้าไม่โดนไอตัวที่ตีมุดน้ำได้นะ ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับ มันจะ ที่ศัตรูได้โจมตีทีมเรามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีอย่างมาก ก็ประมาณรัด turn นะเนาะ อันนี้ หลังจากที่โดนศัตรูโจมตีเอ้ย ศัตรูโจมตี ไม่ใช่ศัตรูโจมตี <laughs> รั่วแล้วรั่วแล้ว ทีมเรามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าก็คือรัด turn นะนะ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะรัด turn ได้ แล้ว skill มุดน้ำของมันมันจะมีสอง skill ครับ อันนี้ ทะลุโล่ น่าจะเป็นอันนี้มั้ง หลังจากสร้าง damage แล้ว อ่า นี่เป็น skill นี้หนึ่งอัน cooldown skill หนึ่ง turn ก็ turn เป็น turn แล้วนะ แล้วก็มา ulti ulti มันก็จะดำน้ำเหมือนกัน นี่ครับมันโหดอยู่ตรงนี้แหละ โหดอยู่สอง skill นี่แหละ ดำน้ำและตัวอื่นถ้ามันไม่มีคุณสมบัติตีดำน้ำได้นะ จะตีมันไม่โดน มันโหดตรงนี้แหละครับ นี่มีเพิ่มป้องกันด้วย เพิ่มป้องกันน่าจะเป็นผลจากอันนี้มั้ง อันนี้เพิ่มฮิต ก็อย่างที่บอกครับตัวนี้ถ้าจะทำ damage ทำได้แหละ เพราะ Resonance Power ของมัน เนี่ยครับเป็นรถแอนดูเหมือนกัน ก็ damage มาจากตรงเนี้ย Resonance Power ใช้เยอะนะครับ อันนี้ใช้คีเนาะ จริงๆแล้วถ้าใส่เป็นพวกบล็อกดาวตีเบิลนะ อันนี้นะ จะโหดเอาเรื่องเลย เพราะไอโปรฟันของมันอะ มันก็มีรัด turn อยู่แล้วใช่ป่ะ แล้วยิ่งจะใส่ดาวตีเบิลนะ ดำน้ำกันสะบั้นหันแหลกเลยทีนี้ ก็พอตีเบิลแล้วมันก็ต่อ damage ได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ไปดูใน book ร่างแดงพันเกียร์ อ่ะ damage มันก็จะอยู่ประมาณนี้ กลางๆมันยังไม่สุดนะ เนี่ยถ้าอย่างนี้มันจะเยอะกว่าเห็นไหม ถ้าอย่างตัวใหม่มันจะเยอะกว่า อ่าเนี่ยเทียบกันเห็นไหม เทียบกันเนี่ยเห็นไหม มันจะต่างกันอย่างนี้ เนี่ยอย่างของเล็กอะพุ่งปี๊เกือบสุดเลยเห็นไหมถึงบอกมันแรงเวอร์แรงโคตรๆนี่แหละ ก็ดูพื้นฐานดูตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ status เริ่มต้นจะเป็นตรงนี้ นี่ครับอันนี้คือเริ่มต้น ก่อนที่มันจะไปบวกประดับบวกนู่นบวกนี่บวกนั่นบวกฟาร์มบวกอะไรหลายๆแหล่ มันเริ่มจากตรงนี้นะครับ อ่ะเนาะก็จะประมาณนี้นะทีมสองทีมที่สามก็ไม่ต้องอะไรมากคูป้า กับอันนี้ นี่นะครับแล้วก็ยืนกับ โซลาอาร์คก็ได้ จริงๆมารับ buff ได้ทั้งหมดแหละ buff อันนี้ก็รับได้ buff อันนี้ก็รับได้ แต่ใช้โซโลอาร์คมายืนกักโฮโอไว้เฉย นะครับไม่ให้มันตีเบิ้ลแค่นั้นเอง ก็สำหรับโซโลอาร์คที่ใช้กันนะ หลักเลยคือเอามารัด turn เปิด buff กับกันตีเบิ้ลแค่นั้นเองนะครับดักโฮโออย่างดีเลยถ้ามันไม่ตายซะก่อนนะเพราะโฮโอมันจะเบิ้ล turn ใช่ปะใน turn แรกเปิด buff แล้วตีเลย เนาะ ไอตัวนี้ก็จะเบิ้ล turn มีโอกาสเบิ้ล turn ได้ ก็ตรงนี้เอาไว้ดักดักได้นะครับ ก็ถึงว่าต้องยืนคูป้า แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็โซโลอาร์คนะครับสามทีมก็ครบแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับคูป้า ถามว่าเล่นได้ไหมยังเล่นได้ไหมมันก็ เล่นยากอะบอกตรงเพราะตัวมันบาง damage มันก็ ไม่เท่าไหร่แล้วไงเพราะมันไม่ได้ตีข้ามป้องกันใช่ป่ะ พอช่วง late game อะป้องกันเขาจะเยอะ มันก็เลยตีไม่ค่อยได้ ตีไม่ค่อยจะเข้าต้องอัด damage เยอะมากเลยนะครับ ถ้าจะเอาไปเล่นนะ ถ้าจะเล่นเป็นตัวหลักนะต้องอัด damage ค่อนข้างเยอะเลย เพราะมันไม่มีไอ้ damage harvest อะมันไม่มี ไอ้ที่ตีคิดตามเลือด ตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะมันไม่มี ก็อันนี้ผมเสนอเข้าไปนะ สำหรับไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ยูป้านะให้มีร่างไดแม็กหรือร่างแดงเลย แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ <laughs> กลับมาที่อีกตัวหนึ่ง เมกาเนคอสมาไอ้ตัวนี้น่าจะมีแล้วมั้ง ไอ้ตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง อ่ะไอ้ตัวนี้ผมขอก็ทำร่าง master ไม่รู้จะทำได้เปล่าก็ไม่รู้นะ ขอเขาไปนานแล้วแหละขอไปหลายรอบแล้ว แต่ตัวที่น่าเล่นอ่ะนี่เลยเล็กเล็กคูซ่านี่เลยไดแม็กนี่แหละ อย่างที่ให้ดูใน book เมื่อกี้ damage มันเวอร์วังอลังการมาก เห็นไหม เกือบสุดเลย แต่เนี้ยมันจะบางอยู่นะ มันจะเร็ว เร็วนี่ก็เกือบสุดแต่ damage อะสุดจริง แต่นี่ก็อยู่ที่เราทำด้วยนะ ว่าทำไปเท่าไหร่ทำแบบไหน แต่แนะนำแนะนำเลยตัวนี้เล็กทำดีๆโอเค เสียแค่ว่ามันบางอะแหละ แต่เนี้ยทีมที่ผมจะจัดนะ ก็โฮโอผมไม่เล่น นะครับไอดีหลักผมไม่เล่นโฮโอขี้เกียจปั้น ก็ใช้นกวายใช้ยักษ์เขียวแล้วก็เล็กนี่เลยใช้แบบนี้เลย ก็ damage จะมีสองตัว ตัว damage นะก็จะเป็นเล็กกับ นกวาย สองตัวนะครับเอาไว้ตัดเลือดด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมที่เหลือก็ ค่อยๆไล่ไปแล้วกันเนาะ อย่างที่ให้ดูคุณสมบัติ skill เมื่อกี้เราค่อยเลือกประดับเอา ว่าเราจะใส่ยังไงใส่แบบไหนอันนี้คืออธิบายเรื่อง skill ไปแล้วนะ สำหรับไอ้ตัว มิวดำ เนี่ยนะ ประดับถ้าเป็นไปได้ก็ใส่โฮโออ่าโอเค หรือไม่งั้นก็ใส่เซตถึงสาม turn นะครับ สำหรับตัวนี้ ใส่โฮโอก็ได้ใส่ทันเดอร์ก็ได้ นะครับ อันนี้มันใส่ได้ทุกตัวแหละ ใส่เป็นเซตแดงก็ได้เพราะ ulti แล้วมันจะมุดน้ำใช่ป่ะใส่แบบนั้นก็ได้ อันนี้ใส่ทันเดอร์แรงเฟี้ยวฟ้าวเนาะ อ่ะอันนี้จำเป็นต้องโฮโอเพราะมันบาง อันนี้ใส่ถึกสาม turn โอเค อันนี้ใส่เซตหลบ จริงๆนะจะให้ใส่เซตแม่นนะ เซตแม่นมันจะมี orb ที่เป็น speed ด้วยไง เนี่ย มันจะมี orb ที่เป็น speed เพราะยักษ์เราไม่ได้ใช้ damage อยู่แล้ว เราเอาใส่ speed อย่างเดียวเลย แต่ใส่เซตหลบก็ได้ครับ จะได้ไม่ไม่ตายซะก่อน จะได้เปิด buff สองรอบสามรอบ แต่ไหนๆแล้วเนาะ ถ้าจะเอาแบบนี้เนาะ ใส่เป็นเขี้ยว speed ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็เพิ่มฮิตนะเนาะ จริงไอ้สถานะติดมึนเนี่ย มันมาใช้ช่วง late game มันไม่ค่อยได้แล้ว ส่วนใหญ่นะยักษ์เขียวนะ คือเปิด buff แล้วปล่อยตาย ก็แค่ได้ buff ทีเดียวเท่านั้นแหละ ที่เหลือก็จะวน turn กันแหละ ประมาณนั้นนะครับ อ่า คลิปนี้ถ้ายังไม่เข้าใจตรงไหนทักมาถามอีกรอบนะครับ ถ้าตามไม่ทันดูไม่ทันดูย้อนนะครับผม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ